ก่อนเดี๋ยวก่อน โอเคโอเค ผมกรี๊ดจริง <laughs> ผมกรี๊ดจริงเกม เต็มจริงๆครับครั้งนี้ครับและที่สำคัญนะอยู่อีกตั้ง2วันด้วยใช่ไหมเนี่ยนะ โอ้โห สุดยอดจริงๆเลยนะถามผมนะว่าอันไหนดีกว่านะผมก็ต้องบอกได้คำเดียวว่า AK Bomb มันก็ ดีกว่าครับผมว่าเข้าไปเล่นในห้องแต่ละห้องเนี่ยก็มีแต่ปืนบอมเพียบแน่เลยแต่คลิปนี้ผมจะเล่นแค่2กระบอกแล้วกันนะเพราะว่าแค่ซื้อกระบอกเดียวเนี่ยแคสผมก็จะหมดอยู่แล้วดูดิเห็นไหม เอ้ยเอากระบอกสกาดีกว่าคลิปนี้เล่นสกาดีกว่านะเพราะ AK Bomb นี่ ผมก็เล่นมาหลายคลิปแล้วนะลองไปย้อนดูกันนะครับผมเดี๋ยวจะมาลองเล่นดูเล่นได้ดีหรือเปล่านะครับนะกับเจ้าสกาบิดบอมตัวนี้นะครับอ่ะกำลังเข้าห้องมาพอดีนะเจอ PGM นะครับนะหยกมณี7สี7แสง นะ เข้ามาพอดีเลยเดี๋ยวเราเข้าไปเล่นด้วยเลยละกันนะครับผมไม่รู้นะว่าผมจะ ยิงจะเกียนได้ดีหรือเปล่าแล้วก็ไม่รู้นะว่าเกมนี้จะเป็นยังไงคือหลักๆเนี่ย ก็จะมาเล่นแค่สกาแหละนะเอ้ยมา เดี๋ยวรอตรงนี้ดีกว่าไหมมันกดอะไรวะเนี่ยอ๋อโอเค นี่ครับ กดปุ่มนี้ GM ก็มาตอนนี้ โดน GM ซัดแน่เลยเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย อย่านะครับคุณอย่านะครับคุณ ถือตะดูกันแล้ว <laughs> ถือตะดูกันแล้ว หลังเข้ามาเนี่ย ถือตะดูกันแล้วแค่ ไม่งั้นกูโดนหวดแน่ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อยู่ข้างบนทางซ้าย <laughs> เดี๋ยวจะเดินด้วยกูอะ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  โอ้ ข้างบนเหรอ ผมไม่รู้ RPG ก็มีนะ แต่ต้องอย่าลืมเลยว่าฝั่งตรงข้ามก็มี RPG เหมือนเรานะครับ โอ้ยไปแล้วหนึ่ง โอ้โอ้โอ้ ระเบิด เฮ้ย มาโผล่ใหม่สิ
Double kill.
RPG เปล่าเฮ้ยไม่ใช่ RPG ไม่ใช่ RPG ไม่มีนะข้างบนนะไม่มีนะอย่านะ เรียบร้อย เฮจาด เอาว่ะให้ผมเป็นหัวว่ะเฮ้ย เป็นหัวว่ะเฮ้ย กดว่ะกดมานี่ไม่ได้ดูเลยว่าเจมเขาเล่นด้วยหรือเปล่าเนี่ย จบเลย โอ้ยไม่ตายหรอเฮ้ยไม่ตายคนดู ยิงธรรมดาไหม เดี๋ยวไงดี เอาบอมไปก่อนเอาบอมไปก่อนบอมมันไม่แรงหรอวะเนี่ยโอ้โหแม่งโดนดักยิงอีกบอมสกามันไม่แรงหรอวะ ผมนึกว่ามันแรงอะเนี่ยงี้แสดงว่า AK บอมก็ต้อง ไอ้ลูกระเบิดมันอะ มันก็ต้องแรงที่สุดแล้วดิวะเนี่ยอุ้ยเมื่อกี้แบบยิงไม่ตายผมก็งงดิ งงเลยเมื่อกี้งงแดกเลยอะ อ๋อเฮ้ยโอ้โหนี่มันก็ assist อะ อยากรู้อะอยากลองแบบอัดเต็มตัวดูอะ อยากรู้เหมือนกันว่าอัดเต็มมันจะนัดเดียวไหมอะไรเงี้ย เฮ้ยสองทางเลยวะ อ้าวกูปาอะไรของกูเนี่ย โอ้ อ๋อเรือตัวเดียว เหมือนเล่นอะไรก็ไม่รู้อะเมื่อกี้เหมือนเล่นอยู่คนเดียวอะโอ้ GM ไม่มาแล้ว ลืมชวน GM เลย ไม่งั้นนี่พี่ GM ก็ได้เล่นกับเราต่อแล้วเนี่ย เซอร์ไพรส์ ไปแล้วหนึ่งไปแล้วหนึ่ง เฮ้ยเรียบร้อย กู ดู ไอเราก็นึกว่าหมดแล้วโอ้ดูดิฝั่งนี้เยอะเกินนะครับไม่ได้นะครับฝั่งนี้เยอะเกินไป โอ้โหยิงไม่โดนแล้วหนึ่ง โอ้โห เอาว่ะเนี่ย AK บอมแม่งแรงแบบแม่งแรงจัดเลยแต่เมื่อกี้กูยิงไม่โดนโอ้แต่กูเจอ AK บอมมาโอ้ยเสียเลย รอแป๊บรอไป เฮ้ยเดี๋ยวธนู GM ก็มีธนู GM ก็มาเฮ้ย ไม่ได้นะครับ ให้ผมเล่นคนเดียวสิ GM
Headshot. Chain headshot.
เอ๊ะ ใครว่าวนะ <laughs> ยิงว่าวเหรอจ๊ะ ตัวเดียวเนาะ เรียบร้อยเซอร์ไพรส์เตรียมจะมาชิบหายแล้วบัดแล้วไปอุ้ย เตรียมจะมาแบบเปิดธนูใส่ผมก่อนงี้ไม่ได้นะครับ ถ้าจะให้คุ้มนี่คือเราต้องมาแลกกันคนละนัดนะ
Bomb has
อ้าว อ้าว กู้เลยเพ่ อุ้ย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 ช่วยหน่อยช่วยหน่อยพี่ช่วยหน่อย ช่วยน้องหน่อยช่วยน้องหน่อย เอา เรียบร้อยช่วยน้องหน่อย headshot โอ้โหไม่ตายเชี่ยโดน AK ซัดอย่างแรงอ่ะ <laughs> AK อย่างแรงเลยอ่ะโอ้โห แบบไม่น่าไปวัดเลยปืนมันคนละเบอร์กันนะครับผมไม่น่าไปวัดเลยอ่ะผมไม่น่าเอาเลยอ่ะ ลองดันยาวๆนี่มารอหน้าฐาน ไปแล้วกูไปแล้วกูยังไม่โดนกูไปแล้ว ทิพายแล้วจ้า ตัวนี้ตัวหนึ่ง
Bomb has been planted.
โอ้โหกูโดน AK บอมแน่เลยเนี่ย ทำแย่ตัวหนึ่ง เรียบร้อยโอ้ AK บอมโดน AK บอมอย่างเดียวเลยอะครับ แบบนี้ปล่อยไว้ไม่ได้แล้วผมว่าอย่างเงี้ย จริงๆ ผมว่าอย่างเงี้ยมันไม่ได้แล้วคนดูอย่างนี้ไม่ได้แล้วผมจะอยู่เฉยโดยการที่ผมจะแบบเล่นแต่บอมปืนบอมอย่างเงี้ยไม่ได้เลยนะ อย่างนี้ไม่ได้แล้วนะ มามันต้องมาละจังหวะเนี้ย ทีมแดงโคตรใจเย็นเลย
Double kill. Triple kill.
ดีนะกูไม่โดนยิงเข้าหัวนะหัวได้จบเลยนะ <laughs> งั้นมาเสียวกับลูกซองเลยละกัน <laughs> เดี๋ยวจริงเขาได้ตัวเดียวกูเริ่มปักดีแล้ว <laughs> อุ้ย นึกว่าจะยิงไม่โดนนะ ไปก่อนไปก่อน สามแยกอะมีแน่นอน หนึ่งนะพิมพ์ก่อนสามแยก แล้วทำไมหวยออก <laughs> แป๊บนึงนะเมื่อกี้เดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังเขาบอกว่าแล้วทำไมหวยมาออกที่ผมเนี่ยแน่นอนเลยใช่ไหมอ่านได้จับใจความได้ประมาณนี้ โอ้โหเลือดเยอะจังวะ
Double kill.
โอ้โห จะจบโอ้จะจบก็ไม่จบว่ะเฮ้ย จะจบก็ไม่จบว่ะ โอ้ยโอ้โหเจม มีระเบิดไอ้นี่ด้วย มีระเบิดเกียนด้วย โอเคเจมตายแล้ว
Double kill.
เหลือบาเลตตัวเดียวใช่ไหม อยู่ยาวครับเรียบร้อยครับบาเลต ตายโอเค
Blue team win.
ห้องนี้เนี่ยมันห้องแห่ง ยังไงอะห้องแห่งของเกียนโอ้เดี๋ยวเกมพลิกไปพลิกมาไม่ไหวไม่ไหวปืนนี้ไม่ไหวละปืนนี้มัน ไม่ได้ละไม่ได้ละผมไม่ได้แดกใครเลยนะแม้แต่ตัวเดียวก็ไม่ได้แดกเลย นะผมยิงไม่ค่อยโดนไงผมยิงไอตัวระเบิดอะไม่ค่อยโดนเพราะฉะนั้นผมขอเล่นอันนี้เลยแล้วกันแป๊บนึงไอ้เหี้ยลืมเปลี่ยนธนู เฮ้ยธนูต้องมาแล้วไม่มีธนูไม่มีอะไรไปสู้กับเขาจริงๆนะ บอกเลยนะไม่มีอะไรไปสู้เขาเลยนะ เฮ้ยไปยาวทำไมวะเนี่ย ภารกิจไล่ล่าตะ <laughs> ตะตายแน่นอนเฮ้ยชิบหายเออมัวแต่พิมพ์ ระเบิดใครวะน่ะระเบิดเจมป่ะ ฝั่งนู้นคุ้มกันดีๆ อย่าเลยครับ ปล่อยนางตาไปแต่พี่ ชิบหาย เมื่อกี้ตาทำอะไรอะคนดูเห็นไหมครับ เฮ้ยโอ้โห เมื่อกี้คนดูเดี๋ยวไอ้ก่อนหัวแตกอะเจมเมื่อกี้เจมเล่นอะไรวะเมื่อกี้ผมเห็นนะไม่ได้นะ เฮ้ยนั่นไงกูว่าแล้วทำไมเขาถึงกันนั่นได้แต่กูได้เหม่ออยู่เนี่ย ชิบหายแล้วคนดู ผมไปแล้วเขาไม่เห็นผมไม่เห็นผมเห็นผมไม่เห็นผม ดีแล้วที่เขาไม่เห็นผมอะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
Double kill.
โอเค
Bomb has been planted.
เดี๋ยวเรากันพี่เจมไล่ฟาดแน่เลย เจมผมกรี๊ดจริง
Triple kill.
ผมกรี๊ดจริงเจม
Chain killer.
ผม กรี๊ดจริงนะเนี่ยเอาเจมตายแล้ว ปลอดภัยยัง
Headshot.
แล้วไปดีนะเจมตายอ่ะโอ้โหยิงยกตลอดเลยเดี๋ยวก็ มีคนหาผมมาโคดิตาตอนไหนนะ เดินผ่านหน้าผมไปเลย ใช่ครับ GM เดินผ่านหน้าผมไปเลยเมื่อกี้คือแบบผมเกือบโดน GM ซัดแล้วอ่ะ จริง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวดูกัน GM มาทางไหนไม่ระแวงใครแล้วคุณระแวง GM คนเดียวแล้ว เดี๋ยวก่อนนะครับเดี๋ยวต้องดูก่อน อุ้ยเมื่อกี้เห็นเป้าแดงนะเป้าแดงเป้าแดง เฮ้ยยิง GM ไม่ตายแน่เลยเนี่ยใช่ไหมโอ้ดูดิใช่ไหมพี่ผ่านแล้วไปแล้วเพื่อนช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย ดูมาแล้ว แล้ว GM ตามมาติดๆเลยเนี่ย ดูดิ เดี๋ยว ไปครับเดี๋ยวผมไปทางยาวดีกว่าผมโดนคนอื่นฆ่าดีกว่า GM ฆ่าอ่ะผมพูดเลย ลูกซองทั้งหลายคนสู้ๆโอ้โหไม่ไหวผมพูดเลยตอนเนี้ย ลูกเฮ้ยชิบหายแล้วแล้วลูกซองมันจะลดเท่าไหร่วะเนี่ยผมไม่รู้เลยอะ ใช่ไหมลูกซองลดเท่าไหร่วะ เอาซองใหม่มายิงแล้วนะ <laughs> พกซองแอบขายของ <laughs> ขายของซะแล้ว เดี๋ยวชิบหายแล้ว
Helmet protection.
เดี๋ยว ลองยิงดิ ดูดิ เอ้ยพี่เชิญด้วย โอ้ดูดิกี่นัดตายเนี่ยเฮ้ยจะตายได้เลยเฮ้ยเจมไปเพิ่มเลือดจะตายแล้ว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 เดี๋ยวผมว่าผมกลับมา ด้านแก โอ้ไม่มีกล่องยาแล้วนะ รอตรงนี้ดีกว่า GM จะตายแล้วผมรู้เลยว่า GM ก็จะตายแต่เขาต้องเหลือเลือดไว้ประมาณนึงอะ หนีหนีหนีซองเยอะ <laughs> กระสุนจะหมดแล้วยิงจนกระสุนจะหมดแล้วอะครับ เฮ้ยเดี๋ยว โอ้ อะไรเนี่ย <laughs> ดูดิ GM โอ้ ดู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  โอ้ลูกซองยิงไปตั้งเยอะเลยนะ ผมนึกว่ามันน่าจะแบบมันน่าจะเจ็บแบบน่าจะมีอาการแบบเจ็บปวดรวดร้าว
Blue team win.
ผมไม่รู้ไงว่าลูกซองยิงอัดไปหลายนัดเนี่ย damage เนี่ยมัน ได้ไปสักเท่าไหร่ก็เป็นไงครับหลังจากที่เราเห็นกันไปเมื่อกี้นะครับโดนลูกซองที่ผมเพิ่งทำคลิปที่แล้วไปเนี่ยนะโดนเอาคืนเลยไงรอบนี้ GM เขามาเอาคืนให้ประชาชนนะครับ <laughs> โอเคนะก็ขำๆนะครับใครที่ดูอยู่ก็อย่าไปเครียดอย่าไปซีเรียสนะครับเพราะว่า GM ก็ไม่ได้เปิดโหมดเนี้ยเล่นตลอดหรอกนะเขาก็เล่นแบบนานๆทีขำๆนะครับก็เขามาแกล้งผมด้วยแหละนะก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับคนที่รับชมคลิปนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณสำหรับคนที่เล่นกันตามเมื่อกี้นะครับแล้วถ้าเกิดว่าผมพูดอะไรไปไม่ดีหรือยังไงก็ขอโทษด้วยกันนะครับก็อยากให้มันเป็นสีสันของคลิปนะครับผมก็อยากให้มันสนุกสนุกเนาะอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับผมเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเรานั่นเองนะผมไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณที่รับชมมากๆครับผม
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conjuring this fear, I'm busting through the ceiling. I'm